กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล อี พี นี้เราเจอกันเป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด กันแล้วนะคะ เมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยคุณหนุ่ยได้สอบเก็บคะแนนการฟังระดับเสียงโน้ตหรือว่าสอบ ear training กันนั่นเองนะคะ มีเด็กๆหลายๆคนยังไม่ได้ส่งกระดาษคำตอบให้คุณครูเลย นักเรียนทยอยเคลียร์ใบงานกันด้วย แล้วก็กระดาษคำตอบด้วยนะคะอ่า อี พี นี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกิจกรรมแรกด้วยการไปทบทวนตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆ แล้วก็สัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆนะคะ เด็กๆเตรียมตัวเรียนภาคทฤษฎีกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมภาคทฤษฎีวิชาดนตรีนะคะ อี พี นี้เราจะมาทบทวนสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ แล้วก็ตำแหน่งตัวโน้ตกันนะลูกนะอ่าเรามาเริ่มที่สัญลักษณ์ทางดนตรีสัญลักษณ์แรกนะคะ ที่เด็กๆจะต้องรู้จักกันและคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้วสัญลักษณ์นี้มีชื่อว่ากุญแจซอนนั่นเองค่ะ กุญแจซอนนะคะ เป็นกุญแจประจำหลักที่เรานิยมใช้กันมากในการบันทึกระดับเสียงดนตรีหรือเสียงร้องนะคะ ที่มีระดับเสียงตั้งแต่เสียงกลางไปจนถึงเสียงสูงเลยนะคะ วิธีการเขียนกุญแจซอนนะคะ เราจะเริ่มเขียนตั้งแต่บรรทัดห้าเส้นเส้นที่สองนะคะ ลากวนขึ้นไปแล้วก็ลากวนลงมานะคะ อย่างที่เด็กๆจะเคยได้ยินครูหนุ่ยพูดเสมอว่าหัวกุญแจซอนคาบเส้นที่สอง ก็คือวิธีการเขียนเราจะเริ่มจากเส้นที่สองนั่นเองค่ะ การเริ่มต้นเขียนของกุญแจซอนสามารถบ่งบอกถึงระดับเสียงโน้ตด้วยนะคะ เพราะว่าหลักทางดนตรีสากลเราจะยึดหัวกุญแจประจำหลักเป็นหลัก ถ้าเกิดหัวกุญแจประจำหลักคาบเส้นที่เส้นไหนเส้นนั้นจะมีชื่อเดียวกันกับกุญแจประจำหลักเลยนะคะ อย่างเช่น กุญแจซอน หัวกุญแจซอนคาบเส้นที่สอง เพราะฉะนั้นโน้ตทุกตัวที่คาบเส้นที่สองจะถูกเรียกว่าโน้ตตัวซอนเสมอค่ะ เมื่อเราได้ตำแหน่งโน้ตตัวซอนแล้วนะคะ เราสามารถที่จะหาตำแหน่งเสียงโน้ตอื่นๆได้นะคะ ถ้าเป็นเสียงสูงให้นักเรียนไล่ระดับเสียงขึ้นไปทางขวามือ แต่ถ้าเป็นเสียงต่ำให้ไล่ลงมาทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มจากโน้ตตัวโดนะคะ โน้ตตัวโด คาบเส้นน้อยนะคะ โน้ตตัวเรอยู่ใต้บรรทัดห้าเส้นนะคะ โน้ตตัวมีคาบเส้นที่หนึ่ง ฟาอยู่ในช่องที่หนึ่ง ซอนคาบเส้นที่สอง ลาอยู่ในช่องที่สอง ทีคาบเส้นที่สาม โดอยู่ในช่องที่สาม สังเกตไหมคะว่าตั้งแต่โน้ตตัวทีขึ้นไป การเขียนโน้ตนะคะ เขาจะเขียนหางโน้ตชี้ลงมาข้างล่างนะคะ ตามกฎการเขียนโน้ตของบรรทัดห้าเส้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โน้ตเขียนขึ้นไปสูงจนถึงเส้นที่สาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คาบเส้นที่สาม หางโน้ตจะต้องชี้ลงทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มตั้งแต่ทีไปจนถึงโน้ตเสียงสูงนะคะ เราจะเขียนวิธีการเขียนโน้ตคือเขียนหางชี้ลงมาข้างล่างนั่นเอง ที่โดชี้ลงมาข้างล่างนะคะ โดอยู่ในช่องที่สามถูกไหมคะ เริ่มเป็นออกเตฟสูงขึ้นไปแล้วนะคะ โดขยับไปเป็นเรคาบเส้นที่สี่ มีอยู่ในช่องที่สี่ค่ะ ฟาสูงนะคะ อยู่คาบเส้นที่ห้า และซอนสูงอยู่บนเส้นที่ห้านั่นเองค่ะ ต่อไปสัญลักษณ์ที่สองที่เด็กๆควรจะรู้จักกันนะคะ คือกุญแจฟานั่นเองค่ะ กุญแจฟานะคะ เป็นเครื่องหมายประจำหลักหรือกุญแจประจำหลักนะลูก ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียง ระดับเสียงโน้ตหรือระดับเสียงการขับร้องนะคะ ที่มีเสียงกลางไปจนถึงเสียงต่ำนั่นเองนะคะ วิธีการเขียนกุญแจฟา กุญแจฟาจะมีลักษณะคล้ายๆเลขหนึ่งไทย นักเรียนเห็นไหมคะ วิธีการเขียนกุญแจฟาเราจะเริ่มที่เส้นที่สี่ของบรรทัดห้าเส้นนั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นคุณหนุ่ยก็จะพูดเสมอว่า กุญแจฟาคาบเส้นที่สี่ เพราะฉะนั้นโน้ตทุกตัวที่คาบเส้นที่สี่จะถูกเรียกว่าฟานั่นเอง เห็นไหมคะว่าวิธีการอ่านโน้ตระหว่างกุญแจซอนกับกุญแจฟาต่างกัน กุญแจซอนเราจะเริ่มที่เส้นที่สองโน้ตเสียงซอน กุญแจฟาเราจะเริ่มที่เส้นที่สี่โน้ตเสียงฟา ดังนั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนจะบรรเลงดนตรีหรือได้โน้ตมาหนึ่งโน้ตเนี่ย นักเรียนจะต้องสังเกตอย่างแรกเลยว่ากุญแจประจำหลักของเพลงนั้นเป็นกุญแจอะไร กุญแจซอนหรือกุญแจฟานะคะ เวลาอ่านโน้ตเราจะได้อ่านได้ถูกต้องแม่นยำนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ที่สามนะคะก็คือเส้นกั้นห้องนั่นเองค่ะ เส้นกั้นห้องนะคะจะเป็นเส้นตรงที่ขีดขวางบรรทัดห้าเส้นลงมาในแนวดิ่งนะคะทำให้เกิดหนึ่งห้องเพลงขึ้นมา เป็นเครื่องหมายที่นักดนตรีใช้ในการจัดระเบียบในการเขียนโน้ตนั่นเองค่ะ เส้นกั้นห้องนะคะจะมีอยู่หลากหลายชนิดกัน อย่างเช่น ถ้าเป็นเส้นกั้นเอ่อถ้าเป็นเส้นเดียว ขีดขวางบรรทัดห้าเส้นลงมา เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้อง แต่ถ้าเป็นเส้นกั้นกั้นห้องที่มีสองเส้นนะคะ อยู่ตรง ห้องสุดท้ายของบรรทัดเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่ นั่นเอง หรืออีกประเภทหนึ่งคือมีสองมีเส้นกั้นห้องขีดแนวดิ่งลงมาสองเส้น เส้นหนึ่งเป็นเส้นบาง อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นหนานะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเส้นกั้นห้องคู่จบเพลงนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือเครื่องหมายย้อนนั่นเองค่ะ เครื่องหมายย้อนนะคะ มีหน้าที่ ย้อนกลับไปร้องหรือเล่นห้องที่มีเครื่องหมายนี้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อย่างเช่น สมมติว่า มีเครื่องหมายย้อนตัวแรกอยู่ห้องที่ห้องที่หนึ่ง แล้วก็มีตัวที่สองอยู่ห้องที่แปด เมื่อนักเรียนเล่นไปเรื่อยๆ ห้องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจอเครื่องหมายย้อนให้เลือกให้นักเรียนย้อนกลับไปเล่นห้องที่หนึ่งใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปเครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเครื่องหมายประทุน เครื่องหมายประทุนนะคะ จะมีลักษณะคล้ายๆเครื่องหมายหารยาวเห็นไหมลูก จะมีอยู่สองประทุนเสมอ คือประทุนหนึ่งและประทุนสองนะคะ ใช้เครื่องหมายประทุนเนี่ยจะใช้คู่กับเครื่องหมายย้อนเสมอเลยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเราเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอเครื่องหมายประทุนหนึ่ง เครื่องหมายย้อนจะอยู่หลังเครื่องหมายประทุนหนึ่ง แล้วก็ย้อนกลับไปเล่นห้องที่มีเครื่องหมายย้อนอยู่แล้วห้องแรกนะคะ แล้วก็รอบที่สองที่เราเล่นมาเนี่ย เราจะไม่เล่นห้องที่มีประทุนหนึ่ง เราจะกระโดดข้ามไปเล่นห้องที่มีประทุนสองนั่นเองค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทบทวนระดับเสียงโน้ต ตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆ แล้วก็สัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆ นั่นเองนะคะ คุณหนุ่ยฝากการบ้านให้เด็กๆไปทบทวน การอ่านโน้ต ทบทวนสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วย แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยคุณหนุ่ยยังจะยังไม่ส่งการบ้าน เหตุผลเพราะว่ามีเด็กๆหลายคนยังเคลียร์งานค้างไม่เสร็จเลยลูก บางคนก็ไม่ยอมส่งงาน เพราะฉะนั้น อี พี นี้คุณหนุ่ยจะให้เด็กๆเคลียร์งานค้างให้เรียบร้อยก่อน แล้ว อี พี หน้าเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันนะคะ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ไปทบทวนภาคทฤษฎีต่างๆกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านตำแหน่งตัวโน้ตต่างๆนะคะ ระดับเสียงโน้ตหรือว่าสัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆอ่าส่วนกิจกรรมต่อไปเราจะไปพบกับกิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันเลยค่ะ เตรียมตัวเลยนะลูก
สำหรับการฝึกเล่นเครื่องคีย์บอร์ด คุณครูขอแนะนำให้เด็กๆ โหลดแอปพลิเคชัน Perfect Piano มาเล่นกันนะคะ สามารถโหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้เข้าแอปพลิเคชัน Perfect Piano จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดค่ะ แล้วให้กดรูปสามขีดด้านบนขวานะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ให้กดไปที่คีย์ที่มองเห็นให้เป็นเลขแปดค่ะ แต่ถ้าเป็นระบบ iOS ให้กดคีย์ที่ปรากฏบนจอให้เป็นเลขแปดเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ เข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีกันนะคะ นักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ทบทวนเพลง When the Saints Go Marching In พร้อมครูหนุ่ยเลยนะลูกนะ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ When the Saints Go Marching In เราจะเล่นทั้งหมด สอง รอบด้วยกัน รอบแรกเราเล่นที่ออกเทปที่ สาม ถูกไหมคะ รอบที่ สอง เราเล่นที่ออกเทปที่ สี่ นั่นเอง อ่า นักเรียนวางมือที่ออกเทปที่ สาม ก่อนเลยค่ะ โดมีฟาซอนโป้งกลางนางก้อยนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม โดมีฟาซอนอีกรอบค่ะ เตรียมตัว ไป โดมีฟาซอนอีกครั้งค่ะ เตรียมตัว ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ค่ะ มีมีเรโดค่ะ เตรียมตัวนะ ไป โดมีโป้งกลางลูก นิ้วก้อยซอนค่ะ ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนกลางนางก้อยเต็มตัวนะ มีโดเรโดค่ะ นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ สอง สาม ย้ายออกเทปที่สี่พร้อมกัน โด โดมีฟาซอนเหมือนเดิมนะคะ เต็มตัว ไป โดมีฟาซอนอีกรอบค่ะ เต็มตัว ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้งค่ะ นิ้วกลาง นิ้วชี้ มีมีเรโดนะคะ เต็มตัว ไป โดมีค่ะ พร้อมกัน นิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนนะคะ สาม สี่ มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ สอง สาม สี่ จบเพลงแล้วนะคะ สำหรับเพลง When the Saints Go Marching In สำหรับนักเรียนที่ใช้แอปพลิเคชันในการฝึกฝนทบทวนเพลงนี้นะ ให้นักเรียนเล่นแค่ออกเทปที่สาม ออกเทปเดียวพอ ส่วนเด็กเด็กเด็กคนไหนที่มีคีย์บอร์ดอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ นักเรียนฝึกเล่นสองออกเทปได้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มทักษะการบรรเลงดนตรีตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะลูกนะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะ โดมีฟาซอนค่ะ โดมีฟาซอนอีกครั้งนะลูกไป โดมีฟาซอนอีกทีหนึ่งนะคะไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ค่ะ มีมีเรโดเต็มตัวค่ะไป โดมีโป้งกลางค่ะ นิ้วก้อยซอนซอนฟาค่ะ มีฟาซอนกลางนางก้อยนะคะ เต็มตัว มีโดค่ะ นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ ย้ายออกเทปที่สี่พร้อมกันไป โดมีฟาซอนโป้งกลางนางก้อยค่ะ โดมีฟาซอนโป้งกลางนางก้อยอีกครั้งนะคะ มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลางค่ะ นิ้วชี้ลูก มีมีเรโดนะคะ เตรียมตัวไป โดมีโป้งกลางค่ะ นิ้วก้อยซอน ซอนฟาลูก มีฟาซอนกลางนางก้อยนะคะ เตรียมตัว มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้งค่ะ ย้ายกลับมาออกเทปที่สามใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะ เตรียมตัวพร้อมกันไป โดมีฟาซอนอีกครั้งค่ะ ไป โดมีฟาซอนอีกรอบนะคะ ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ มีมีเรโดค่ะ พร้อมกันไป โดมีโป้งกลางลูก นิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนนะคะ สาม สี่ มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้ง ย้ายไปออกเทปที่สี่อีกครั้ง สอง สี่ โดมีฟาซอนอีกรอบค่ะ พร้อมกัน โดมีฟาซอนอีกครั้งค่ะ เต็มตัว มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลางค่ะ นิ้วชี้ลูก มีมีเรโดนะคะ เตรียมตัวไป โดมีโป้งกลางลูก นิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนกลางนางก้อยลูกไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ กลับมาออกเทปที่สามรอบสุดท้ายใหม่นะคะ เตรียมตัวพร้อมกัน ไป โดมีฟาซอนอีกครั้งค่ะ โดมีฟาซอนอีกรอบนะคะ ไป มีนิ้วกลาง นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วชี้ มีมีเรโดค่ะ พร้อมกันไป โดมีโป้งกลางลูก นิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนค่ะ พร้อมกันนะไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้ง สอง สาม สี่ ย้ายออกเทปแล้ว โดมีฟาซอนใหม่ค่ะ พร้อมกันไป โดมีฟาซอนอีกรอบค่ะ ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง มีเรนิ้วกลาง นิ้วชี้ค่ะ มีมีเรโดค่ะ พร้อมกัน ไป โดมีโป้งกลางลูก นิ้วก้อยซอน ซอนฟาค่ะ มีฟาซอนค่ะ พร้อมกันนะ ไป มีโดนิ้วกลาง นิ้วโป้ง เรโดนิ้วชี้ นิ้วโป้ง
ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้ทบทวนทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติกันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อตำแหน่งตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น สัญลักษณ์ทางดนตรีต่างๆนะคะ หรือว่าทบทวนโน้ตเพลง When the Saints Go Marching In อ่าท้ายคลิปนะคะคุณหนุ่ยมีอีกหนึ่งเพลงใหม่นะคะ มาให้เด็กๆลองฟังทำนองแล้วก็ร้องโน้ตดูนะคะ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยเด็กๆได้ลองเขียนโน้ตกันไปแล้วในใบงาน อี พี ที่ หก นั่นเองค่ะ ชื่อเพลงว่า Scale Song นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยคุณหนุ่ยจะให้เด็กๆลองฟังเสียงโน้ตกันดู ฟังทำนองเพลงดูว่าเพลงนี้มีลักษณะยังไงนะคะอ่า อี พี นี้เนี่ยเราพอกันแค่นี้ก่อน เจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
โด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 โซโซโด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 ลา โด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 โซโซฟาฟามีมีเร โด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 โซโซฟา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 ลา โดทีลาโซฟามีเรโดเรมีฟาโซลาทีโดทีลาโซฟามีเรโด โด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 โซโซโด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 ลา โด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 โซโซฟาฟามีมีเร โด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 โซโซฟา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 ลา โดทีลาโซฟาม เรโดเรมีฟาโซลาทีโด ทีลาโซฟามีเรโด โซ โด